จับกล้องปุ๊บหยุดปั๊บ มันเป็นจังได๋ก็ล่ะฮะ อะ พ่อแม่ฟังมองกับบอกล่ะ
เฮ้ยมันบ่เป็นช่วงๆเว้ยแม่ แม่บ่เป็นช่วงๆเว้ยสิงโตกินปลาหมึกอะแม่ มันต้องมีกับแกล้มอะแม่ครับ มันมีกับแกล้มมันต้องนั่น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 ไอ้แม่ครับ โอ้ย นี่มีปลาหมึกครับปลาหมึกสีชมพูเลยครับนี่นะครับ
โอ้ยบักหล่า มันสิเป็นจังไดก่อนมันบ่หลับบ่นอนติหือ สิ5 ทุ่มแล้วลูก
แม่ครับสิงโต มันได้กับแกล้มแล้วแม่ครับ อยากได้สักป๋องสองป๋องเลยครับแม่
เฮ้ย มันเป็นจังไดก่อนละเดี๋ยวฮะหืม ไม่ตีเอาตีเบิ่งตาตามันเถอะเบิ่งตาสายตา
แม่ครับมันมาส่วงครับแม่ครับโอ้ยให้โตได้อ้อย ให้โตได้กินได้ก็จักหน่อยเนี่ยเด้อครับแม่ครับ
โอ้ยบักหล่า เบิ่งตาเบิ่งตา โอ้ยเบิ่งตาเบิ่งตาเบิ่งตา
โอ้ยแม่ครับเป็นตัวทิ้งตัววาทิ้งตัววาเนี่ยแม่ครับแม่ครับโอ้ยแม่ครับ มันแซ่บครับแม่ครับแซ่บแซ่บ
พอแล้วล่ะแม่ขอซะ แม่ขอซะลูกซะ อ่ะแม่ขอซะ ขอได้บ่
แม่ไม่ยุ่งของข่อย แม่ไม่ยุ่งของโตค่ะ
โอ้ยเอาพุงมันน่ะน่ะน่ะเนี่ยพุงเนี่ยยังอยากจะให้เกานะ
โอ้ยังแม่ แม่ให้จังใดโตก็บ่ยอมเด้อแม่เด้อแม่เกาไปโลดแม่แม่เกาไปโลดครับ
อุ้ยทางก็ใช่
แม่เกาไปโลดครับแม่ครับ
โอ้โห ลูกหล่า ลูกหล่า ลูก ลูกจ๋า ลูกคุณหนูจ๋า
แม่ครับ แม่ครับแม่ครับ
เออ เออ
แม่ครับตัวว่าโตสินอนแล้วแม่
โอ้ยสินอนเดี๋ยวติด อืม โอ้ย
ไผพันมากครับเบิ่งสิงโตอ่ะฝากเบิ่งสิงโตนะครับโอ้ยทุกข์ใจเด้ว่ะ โอ้ย เดือนนี้บ่ได้กินนมเลยว่ะ โอ้ยก็ทุกข์ใจเด้พี่น้องเลยแม่ข่อยเอฟตะป่าเอฟตะป่า
โอ้ยอะไรล่ะ นั่นนั่นแม่เอฟตะป่าบ่
แม่แล้วครับแม่ครับโอ้ยแม่ข่อยเอฟตะป่าได้กับป่าแล้วกับอุปกรณ์ป่า โอ้ย สิงโตนี่เป็นหมาหัวเน่าแล้วครับ
เออมึงเป็นหมาหัวเน่าติหำ โอ้ยเนี่ยป่าหมาหัวเน่า แม่ครับสิงโตเป็นหมาหัวเน่าแม่นบอกครับ ไม่เน่าหรอกนี่มันเน่าเหรอขอดมหน่อย หัวเน่า เหม็นด้วยเหม็น
หัวเน่าแม่ครับโอ้ยงั้นก็แทะปลาหมึกต่อไปครับ
เออน่ะ นะเฮ้ยเบิ่งเบิ่งมันเบิ่ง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 
อาตียังอาสวยดีอ่ะอาสวยดี
โอ้ย อันนี้เป็นมุกบอกก่อนลูก
แม่ครับ แม่ครับแม่ครับแม่ชิน่า
เออเนี่ยจะ5 ทุ่มแล้วเนี่ยมันสิ5 ทุ่มแล้วบอกหล่อบอกค่ำ
แม่ครับสิงโตบอกอีสานไหนจะย่ามไหนครับ
เออ
แม่แม่
เอออะไร
แม่ครับโอ้ยตาตาตาปาโอ้ยตาปาเสียที่แม่ครับโอ้ยตาปา
ค่อยๆแทะค่อยๆแทะ
ไอ้แม่ครับตาปาเสียแบบไม่ดูดูแบบสายตาโอ้ยไอ้จะหลับแล้วไม่หลับแล้วอยากจะแท้ก็อยากจะแท้โอ้
บอกลาเอ้ยไง พอละพอละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย นั่นโนโนโนจอนุชนุชนุชจ๋านุชตาเตาปุงกะนุชเตาพุนให้ค่ะนุชเตาพุงให้ค่ะนุชเตาพุงเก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 าพุง เกาพุงอ้าวอ้าวเกาพุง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 เกาพุงครับ
แม่กวนสิงโตอยากจะ กินปลาหมึกครับหมึกสีชมให้เป็นสีชมพูโอ้ย
บุกละบุกข้าม บุกละ ก่อนแก้วก่อนข้ามของแม่ แม่เอาอย่าเทจังสิที่ละลูกโอ้ยไอแม่ครับก่อนแก้วก่อนค่ำเดี๋ยวนี้ครับ ไปไปแล้วไป ไปนอนได้แล้วเนี่ยลูกไป5 ทุ่มละ5 ทุ่มแล้วโอ้ย5 ทุ่มแล้วบอกครับแม่
แม่ครับไปเลยครับ แม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สิงโตจอมป่วนเนี่ยเด้อครับเด้อโอ้ยกูมือนี่ยอดวิวก็ตกครับพี่น้องครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ